สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับคลิปอัปเดตฝนประจำวันนะคะ แต่ว่าคลิปวันนี้พิเศษหน่อยนะคะ จะเป็นการทำนายฝนล่วงหน้า 10 วันนะคะ ถึงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน ถึงวันที่ 27 มิถุนายนค่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดดูแบบเต็มจอให้คลิปขึ้นเต็มหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็จะได้เห็นวันที่และก็เวลาที่อยู่ล่างสุดของหน้าจอค่ะ การดูฝนของแอป Windy จะใช้การดูสีนะคะ บริเวณที่เกิดสีคือมีโอกาสเกิดฝนตกค่ะ สีฟ้าคืออาจจะเป็นฝนตกเบาบาง หรืออาจจะแค่ครึ้มหรืออาจจะไม่ตกเลยนะคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปที่สีเขียวค่ะ ระดับแรงขึ้นไปคือสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีชมพู หรือว่าสีม่วงนะคะ หนักที่สุดค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะพาไปดูเรดาร์สภาพอากาศก่อนนะคะ ณ เวลาที่แอดมินกำลังทำคลิปคือประมาณ 9:30 นของวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ ช่วงเช้านี้มีฝนตกหนักนะคะ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตราดค่ะ จันทบุรีตราดนะคะ แล้วก็ระยองผ่านไปแล้วค่ะ ช่วงเช้ามืดก็มีหลายจุดที่ตกหนักนะคะ รวมทั้ง แถวสมุทรสาคร กรุงเทพนะคะ สมุทรปราการ มีจุดที่ตกไปบ้างค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ ที่ตกอยู่เลยก็คือจังบางส่วนของสุรินทร์ มหาสารคาม ขอนแก่นค่ะ ชัยภูมิช่วงบนนะคะ แล้วก็เพชรบูรณ์ช่วงบน จังหวัดเลยค่ะ เลย หนองคายบางส่วนนะคะ แล้วก็บึงกาฬค่ะ เอาที่เหลืองๆเลยนะคะ แล้วก็อีกทีก็คือภาคเหนือค่ะ พิษณุโลกนะคะ มีบางส่วนที่ตก สุโขทัย ตากค่ะ จุดที่เป็นสีเหลืองเลยอยู่ในจังหวัดแพร่ ลำปางค่ะ แพร่ ลำปาง เชียงใหม่นะคะ พะเยาบางส่วนค่ะ แล้วก็น่านค่ะ ตอนนี้เรดาร์ดูจะกลมๆหน่อยนะคะ ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน ส่วนเชียงรายไม่ค่อยเยอะค่ะ ไม่เห็นเลยนะคะ แม่ฮ่องสอนก็อาจจะครึมๆบ้างค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่พยากรณ์เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เพราะว่าวันนี้จะดูยาวนะคะ จะดูแบบละเอียดในช่วงวันที่ 18-19 นะคะ ส่วนหลังจากนั้นจะดูแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องมาอัปเดตกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ เริ่มที่ 10 โมงเช้าของวันที่ 18 นะคะ แอป Windy ไม่ได้แม่น 100% นะคะ มีความผิดพลาดบ้างนะคะ ใครที่จะดูก็ต้องเผื่อใจไว้ด้วยค่ะ 10 โมงเช้านะคะ ของวันที่ 18 มิถุนายน ภาคใต้ยังไม่ค่อยจะเห็นสีค่ะ มีอาจจะครึ้มๆบ้างนะคะ แถวชุมพร ยะลาปัตตานีค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่แถวอีสานตอนบนค่ะ เห็นสีในจังหวัดหนองคายเลย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ พิษณุโลกค่ะ ซึ่งก็ใกล้ๆกับที่ดูเรดาร์เมื่อกี้นะคะ ภาคเหนือก็แถวเชียงใหม่ ลำปางค่ะ แพร่นะคะ แพร่พะเยา ภาคตะวันออกก็เห็นจางๆค่ะ แถว ระยองชลบุรี จันทบุรี ตราดค่ะ บางทีเห็นสีฟ้าจางๆนะคะ แต่ว่าเวลาตกจริงบางทีมันก็เป็นแบบ อาจจะเป็นตกหนักก็ได้นะคะ อันนี้คือช่วง 10 โมงค่ะ ไปดูช่วงเที่ยงค่ะ ช่วงเที่ยงนะคะ สีเริ่ม เข้ามาเพิ่มขึ้นมานะคะ ภาคใต้มีสีอยู่ที่ชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง สตูลค่ะ ส่วนอีสานตอนบนก็ยังคงมีฝนตกอยู่บ้างนะคะ เป็นสีฟ้าสลับเหลืองจางๆ แถวก็ตั้งแต่นครพนม บึงกาฬ มุกดาหาร หนองคาย อุดรธานี สกลนคร ขอนแก่น ชัยภูมิ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็น่านนะคะ ส่วนภาคเหนือก็มีสีฟ้าจางๆ ทั้งแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ พะเยาค่ะ ไม่ได้ตกทุกจังหวัดแต่ว่าเป็นการคาดการณ์คร่าวๆ โดยดูสีนะคะ เพราะว่าสีมันกระจายกันไม่ได้เกาะกลุ่มกันค่ะ ส่วนอีสานเห็นแถวอุบล ศรีสะเกษ อำนาจเจริญค่ะ ภาคตะวันออกก็เริ่มจางๆลงเยอะนะคะ ภาคกลางใกล้กรุงเทพเห็นแถวกาญจนบุรี นครปฐม สุพรรณบุรีค่ะ ช่วงเที่ยงนี้นะคะ อาจจะครึ้มๆ ไปดูช่วงบ่ายวันพฤหัสค่ะ 15 นาฬิกาค่ะ ภาคใต้ก็จะยังมีฝนเข้ามานะคะ เมื่อวานแถวสุราษฎร์ตกหนักนะคะ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีฝนเข้ามาอีกค่ะ มีสีเหลืองอยู่ในสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงค่ะ ส่วนจังหวัดที่เป็นสีฟ้าก็ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สงขลาค่ะ ยะลา ปัตตานีค่ะ นราธิวาสนะคะ แล้วก็ขึ้นไปประจวบสีไม่ค่อยเยอะนะคะ มาเห็นสีอยู่แถวราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐมค่ะ ภาคกลางยังไม่ค่อยเห็นนะคะ ภาคตะวันออกก็จางๆค่ะบ่ายนี้นะคะ มาทางภาคอีสาน สุรินทร์ ศรีสะเกษมีสีค่ะ อุบลบางส่วนมีสีค่ะ อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ มุกดาหาร สกลนคร อุดรธานี จะอยู่ในโซนนี้นะคะ นครพนมกับบึงกาฬ 2 จังหวัดนี้ยังจางๆอยู่นะคะ ขอนแก่นก็ยังจาง ชัยภูมิก็จางนะคะ หนองบัวลำพูก็จางเลยก็จาง ส่วนหนองคายเริ่มมีสัญลักษณ์สายฟ้าเข้ามาด้วยนะคะ เพชรบูรณ์ช่วงบนนะคะ ก็มีสีเข้ามาค่ะ พิษณุโลก กำแพงเพชรค่ะ มีสีเหลืองด้วยนะคะ สุโขทัยก็มีสีนะคะ อุตรดิตถ์ แล้วก็มีสีที่ ลำพูน ลำปางค่ะ แพร่นะคะ น่านค่ะ ส่วนพะเยาเชียงรายสีไม่ค่อยเยอะค่ะ เชียงใหม่เชียงดาวมีสีนะคะ แม่ฮ่องสอนก็มีสีค่ะ ขุนยวมมีสีเหลืองนะคะ ดูกันตามแอปนะคะ เรื่องจริงเป็นยังไงก็ รายงานสภาพอากาศกันด้วยนะคะ ไปดูช่วงเย็นค่ะ 19 นาฬิกาค่ะ สีเริ่มอ่อนลงนะคะ ก็คือฝนเริ่มตกน้อยลง ภาคใต้มีสีอยู่แถวสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง พังงากระบี่ภูเก็ตค่ะ ส่วนภาคอีสานก็ยังเห็นอยู่แถวอีสานตอนบนนะคะ เลยหนองคายบึงกาฬ นครพนมมุกดาหาร ขอนแก่น กาฬสินธุ์แถวนั้นนะคะ สกลนคร อุดรธานี เลย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ น่าน แพร่ค่ะ แม่ฮ่องสอนค่ะ ไปดูช่วงค่ำค่ะ พอใกล้เที่ยงคืนนะคะ 4 ทุ่มภาคใต้สีก็เริ่มน้อยลงนะคะ มีเห็นเข้ามาบ้าง สีเข้ามาบ้างทางฝั่งอันดามันค่ะ ส่วนอีสานยังคงเห็นสีอยู่แถวอีสานตอนบนนะคะ บึงกาฬ หนองคาย เลย อุดรธานี หนองบัวลำพูแถวนั้นนะคะ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิช่วงบนค่ะ ส่วนภาคเหนือมีสีฟ้าจางๆ แถวเชียงราย น่าน พะเยา ลำปาง แม่ฮ่องสอนค่ะ ไปดูช่วงเช้าวันศุกร์ค่ะ ประมาณตี 3นะคะ ภาคใต้ก็มีสีเข้ามาแถวตรังสตูลค่ะ หรืออาจจะมีฝนตกในบางส่วนก็ได้นะคะ เช้าๆ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้ามืด ของวันที่ 18 ก็มีฝนตกค่ะ ภาคตะวันออกมีสีเข้ามาทางใกล้ชายทะเลนะคะ ของจันทบุรีตราดค่ะ ภาคอีสานช่วงตี 3ก็ยังมีสีอยู่แถวอีสานตอนบนบึงกาฬ หนองคาย นครพนม เพชรบูรณ์ พิษณุโลก เชียงราย น่าน ลำปาง ตากค่ะ ไปดูช่วงต่อไป 6 โมงเช้า 7 โมงเช้ายังเห็นสีอยู่แถวหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร เชียงรายค่ะ แล้วก็ภาคตะวันออกบ้างนะคะ จันทบุรีตราดค่ะ ภาคใต้ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ มีเข้ามาทางฝั่งอันดามันเป็นครึ้มๆ หรืออาจจะฝนตกบางๆค่ะ 10 โมงเช้านะคะ ยังไม่ชัดเจนค่ะ ไปดูเที่ยงค่ะ เที่ยงนะคะ มีสีเข้ามาทางภาคใต้นะคะ เริ่มจากฝั่งอันดามันก่อนค่ะ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลนะคะ แล้วก็จะเริ่มเข้าบางส่วนของสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีสีที่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองนะคะ อาจจะเป็นปราจีนบุรีด้วยนะคะ ปราจีนบุรี นครราชสีมาบางส่วน แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นของสุรินทร์ค่ะ อุบลราชธานี อุบลมีสีค่ะ สีฟ้าจางๆแถวมุกดาหารสกลนครค่ะ อุดรธานีหนองคายค่ะ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิมีสีขึ้นค่ะ เพชรบูรณ์ช่วงหล่มสักค่ะ ภาคเหนือมีสีแถว ส่วนใหญ่จะอยู่ในน่านนะคะ น่านพะเยาค่ะ เชียงใหม่ลำปางค่ะ ไปดูช่วงบ่ายกันค่ะ 15 นาฬิกานะคะ ภาคใต้ 15 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 19 แล้วนะคะ อย่าหลงวันนะ ภาคใต้ก็จะเริ่มขยับมาทางสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะคะ ตรัง สตูลค่ะ ขึ้นไปที่เพชรบุรี ราชบุรี สีเหลืองนะคะ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพนะคะ ปทุมธานี นนทบุรี ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว จันทบุรี ตราด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลมีสีค่ะ ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ขอนแก่นมีสีนะคะ เลย หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี นครพนมค่ะ มีสีค่ะ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ น่าน เชียงราย เชียงรายไม่ค่อยเยอะค่ะ มาเห็นสีที่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปางค่ะ ขออภัยนะคะ แตะมันจะเลื่อนบ่อย ลำพูน ลำปาง แพร่นะคะ แล้วก็แม่ฮ่องสอน ตากค่ะ ไปดูช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็นนะคะ สีก็จะเริ่มอ่อนลง ภาคใต้สีอ่อนลงนะคะ เห็นแถวนราธิวาสเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะ เห็นแถวอุทัยธานี กำแพงเพชร นครสวรรค์ พิจิตรค่ะ เพชรบูรณ์ แถววิเชียรบุรี หนองไผ่ก็เห็นสีนะคะ กาญจนบุรี ตากค่ะ เริ่มจางๆลงแล้วนะคะ 1 ทุ่มของวันศุกร์ที่ 19 ภาคอีสานเห็นแถวเลย หนองคาย อุดรธานี แล้วก็จางๆนะคะ แบบนี้ดูยากค่ะ ไปดูช่วงดึกกันดีกว่า ช่วงดึกนะคะ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคเหนือเริ่มน้อยลงนะคะ แต่ว่ามีอยู่กลุ่มหนึ่ง แถวนครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชรค่ะ พิษณุโลก อุตรดิตถ์ค่ะ นี่คือช่วง 22 นาฬิกานะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากนี้เราจะเริ่มดูกันเฉพาะเร็วๆนะคะ เป็นไม่ได้บ่อยนะคะ จะดูสักวันละ 1-2 เวลาค่ะ วันเสาร์ที่ 20 ค่ะ วันเสาร์ที่ 20 ช่วงเช้ามืดมีสีเข้ามาทางเหนือตอนบนนะคะ หนองคาย บึงกาฬ นครพนมค่ะ ภาคใต้ก็มีสีเข้ามานะคะ ทางฝั่งอันดามัน ไปดูต่อค่ะ เที่ยงของวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายนนะคะ ประเทศไทยตอนบนสีเข้ามาแบบบ้างแต่กระจายกันไม่ได้เกาะกลุ่มนะคะ มีกลุ่มใหญ่อยู่แถวอุบล อำนาจเจริญค่ะ จันทบุรีตราดนะคะ แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ ชุมพร ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลค่ะ ไปดูช่วงบ่ายค่ะ 15 นาฬิกา 16 นาฬิกาของวันที่ 20 มีสีเข้ามาทางฝั่งกาญจนบุรีตาก กำแพงเพชรอุทัยธานี ราชบุรีเพชรบุรี นครปฐมแถวกรุงเทพปริมณฑลนะคะ แล้วก็ภาคใต้ตอนบน รวมทั้ง 3 จังหวัดชายแดนใต้ค่ะ ส่วนภาคอีสานก็ยังมีสีอยู่นะคะ ก็มีโอกาสเกิดฝนตกในช่วงวันเสาร์ค่ะ แถวมุกดาหาร อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ดนะคะ ไปดูวันอาทิตย์ค่ะ จะดูกัน เน้นช่วงบ่ายนะคะ เพราะปกติฝนจะตกช่วงบ่าย ตี 2มีฝนตกหนัก มีสีเหลืองแถวหนองคายบึงกาฬด้วยนะคะ เข้าเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 ค่ะ 11 โมงเช้านะคะ ของวันอาทิตย์ที่ 21 ค่ะ เที่ยงค่ะ ช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมงของวันอาทิตย์ที่ 21 จะมีจุดที่ ออกเหลืองแดงเลยคือภาคตะวันออกทุกจังหวัดนะคะ ขึ้นไปถึงสระแก้ว นครราชสีมาด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะมาถึง สมุทรปราการนะคะ กรุงเทพปริมณฑลค่ะ ภาคใต้แถวสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสลงไปค่ะ นี่ช่วงบ่ายโมงวันอาทิตย์ที่ 21 ส่วนภาคเหนือก็แถวพิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ค่ะ กลับมาขอนแก่น ชัยภูมิค่ะ บ่าย 3นะคะ วันอาทิตย์ที่ 21 ดูเหมือนจะมีฝนตก เข้ามาเยอะอยู่นะคะ ภาคใต้เห็นสีเกือบทุกจังหวัดนะคะ มีปนสีเหลืองเลย ภาคอีสานก็เห็นเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะ ยกเว้นบึงกาฬที่ไม่เห็นนะคะ ภาคตะวันออกยังไม่ค่อยเยอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็มาเห็นที่ทางภาคกลางเกือบทุกจังหวัดเช่นเดียวกันค่ะ ภาคเหนือยังไม่ค่อยเห็นเยอะค่ะ 15 นาฬิกาไปดูวันจันทร์ที่ 22 ค่ะ จะดูกันเป็นบางเวลานะคะ เข้าวันจันทร์ที่ 22 เดี๋ยวไปดูช่วงเที่ยงค่ะ บ่ายโมงแล้วนะคะ ก็ภาคใต้มีสีจางๆมาบ้างทาง ชุมพรระนองพังงาค่ะ ภาคตะวันออกระยองจันทบุรีตราดค่ะ อีสานตอนบน เลยหนองคาย บึง หนองบัวลำพูนะคะ ขอนแก่น อุดรธานีสกลนคร ชัยภูมิค่ะ ภาคเหนือก็เชียงราย น่านนะคะ พะเยาค่ะ ดูช่วงบ่าย 3 วันที่ 22 ค่ะ กลางวันฝนเหมือนจะไม่เยอะนะคะ ภาคใต้ก็มีสีแถวชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสนะคะ ภาคกลางก็จางๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคกลางตอนล่างนะคะ ภาคอีสานก็มีแถวหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี มุกดาหารค่ะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ค่ะ ภาคเหนือกระจายกันไม่เกาะกลุ่มนะคะ ถ้ากระจายจะไม่ค่อยเน้นค่ะ เข้า1ทุ่ม 2ทุ่มวันที่ 22 ค่ะ ภาคใต้ไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนใหญ่จะเห็นแถวภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือค่ะ ในจังหวัดนะคะ พิษณุโลกก็มีนครสวรรค์ เพชรบูรณ์ อยุธยา อุทัยธานี ราชบุรี กรุงเทพปริมณฑลค่ะ สุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรีแถวนี้นะคะ เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร ตากนะคะ อุ้มผางมีสีเหลือง อุตรดิตถ์ จุดสีแดงอยู่ในจังหวัดลำปางค่ะ แพร่ เชียงราย เชียงใหม่นะคะ พะเยา ลำพูน แม่ฮ่องสอนไม่ค่อยเยอะค่ะ ถ้ามีสีแดงเข้ามาก็จะเน้นให้นะคะ ไปดูช่วงวันที่ 23 ค่ะ ดูนะคะว่าจะมีแบบเอาเน้นจัดๆช่วงไหน 11 โมงนะคะ มีภาคใต้เข้ามาแถวอันดามันก่อนค่ะ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังค่ะ 12 13 14 นาฬิกาแล้วนะคะ ประเทศไทยตอนบนก็ยังไม่เห็นออกสีเหลือง ส่วนใหญ่จะกระจายกันจางๆค่ะ เห็นแถวภาคใต้ นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลาค่ะ ช่วงเย็นจะมีไหมนะคะ 16 นาฬิกา 17 นาฬิกา ส่วนใหญ่ก็ไม่เยอะแล้วค่ะ เข้าวันพุธที่ 24 มิถุนายนค่ะ วันพุธนะคะ 10 โมงแล้ว 11 โมงนะคะ ประเทศไทยตอนบนก็ยังไม่ค่อยเห็นสีค่ะ เที่ยงแล้วนะคะ ภาคตะวันออกเห็นจันทบุรีตราด ภาคใต้ก็เห็นแถวชุมพร ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ตรัง สตูล พัทลุงค่ะ ไปดูช่วงบ่ายจะมีไหม ประมาณบ่ายๆของวันที่ 24 นะคะ ก็มีสีฟ้า ถ้ากดค้างมันจะเลื่อนนะคะ มีสีฟ้าเข้ามาทางกาญจนบุรี ตาก ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะ อุทัยธานี กำแพงเพชร สุพรรณบุรี นครปฐมนะคะ เข้ามาฝั่งนี้ก่อน ราชบุรี เพชรบุรี ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาสค่ะ ช่วงเย็น 24 พอช่วงค่ำสีก็จางๆลงนะคะ ฝนน่าจะเริ่มน้อยลง มีเห็นแถว4ทุ่มนะคะ ตอนนี้4ทุ่ม เห็นที่พิษณุโลกค่ะ สระบุรี ลพบุรีค่ะ เข้าวันพฤหัสที่ 25 ค่ะ 7โมงเช้า 8โมงเช้า 9โมงเช้า 10โมงเช้า 11โมงเช้านะคะ 11โมงเช้าวันที่ 25 เห็นสีฟ้าตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ราชบุรี ประจวบชุมพรลงมาเลยค่ะ ถึง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล พัทลุงค่ะ แล้วก็ขึ้นไปแถวกรุงเทพปริมณฑล สมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ ระยอง จันทบุรี ตราด ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้วค่ะ ต่อไปดูช่วงบ่าย3วันที่ 25 ก็ยังมีสีเข้ามาแล้วนะคะ ช่วงประมาณบ่าย3บ่าย4ค่ะ วันที่ 25 ประเทศไทยตอนบนนะคะ มีสีขึ้นในภาคตะวันออก ในภาคอีสานตอนล่างนะคะ ในภาคกลาง แล้วก็ในภาคเหนือ แต่ก็ไม่ทุกจังหวัดนะคะ ภาคเหนือก็ยังจางๆ แถวที่ไม่เห็นสีคือเชียงราย พะเยา แพร่ น่านค่ะ อุตรดิตถ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพูแถวนั้นนะคะ ไม่เห็นสีค่ะ ภาคใต้ก็เห็นจางๆนะคะ แต่ก็ยังไม่จัดมากค่ะ ไปดูช่วงค่ำ ช่วงค่ำก็เริ่มน้อยลงค่ะ เที่ยงคืนวันที่ 25 เห็นสีอยู่แถวเหนือตอนบนนะคะ เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา แพร่ น่านค่ะ กับหนองคาย บึงกาฬ สกลนครค่ะ อุบลราชธานีด้วยนะคะ ยิ่งไกลก็ยิ่งไม่แม่นนะคะ <laughs> ปกติความแม่นก็ไม่ 100% อยู่แล้ว แต่ยิ่งไกลก็ความแม่นก็จะยิ่งน้อยลงค่ะ 11 โมงเช้าวันที่ 26 มิถุนายนค่ะ มีสีเข้ามาทางภาคใต้นะคะ สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล นครศรีธรรมราช พัทลุงค่ะ จันทบุรี ตราด ระยองค่ะ กับอีสานฝั่งอุบล อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธรนะคะ ไปดูช่วงบ่าย บ่าย 3แล้ว ก็มีกระจายกระจายทั่วประเทศค่ะ ภาคใต้จะไปเห็นอยู่แถวพัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สตูลค่ะ ภาคกลางก็มีบ้างนะคะ แถวใกล้กรุงเทพ แถวภาคตะวันออกมีแบบกระจายกระจายกันทั่วเลยค่ะ น่าจะเป็นฝนอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าเนื่องจากก็อยู่ในฤดูฝนแล้ว ก็อาจจะมีกระจายกระจายไปนะคะ อีสานตอนล่าง ขอนแก่น นครพนม ภาคเหนือไม่ค่อยจะเข้มเท่าไหร่ อาจจะมีเป็นบางจุดค่ะ เราไม่ได้เน้นจังหวัดแล้วนะคะ ยิ่งไกลๆจะเน้นดูแนวโน้มว่าอยู่ภาคไหนดีกว่าค่ะ เข้าวันเสาร์ที่ 27 นะคะ อันนี้ช่วง 4 ทุ่มวันศุกร์ที่ 26 อยู่นะคะ ภาคเหนือเห็นสีเยอะค่ะ ช่วงดึกๆมีสีเกือบทุกจังหวัดของภาคเหนือเลยค่ะ ยกเว้นแม่ฮ่องสอนตากค่ะ แล้วก็อีสานตอนบนค่ะ มีสีขึ้นนะคะ ส่วนภาคตะวันออกภาคใต้ไม่ค่อยเห็นค่ะ เข้าวันเสาร์ที่ 27 นะคะ วันสุดท้ายที่จะดูได้ 6 โมงเช้าก็มีสีแถวภาคกลางพิษณุโลก นครสวรรค์ สระบุรี ลพบุรีค่ะ รวมทั้งฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี สมุทรปราการ ใกล้กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ภาคเหนือมีสีฟ้าจางๆในเชียงราย พะเยา แพร่ น่านค่ะ ภาคอีสานก็จางๆแถวขอนแก่น นครราชสีมา บึงกาฬ นครพนม หนองคาย อุดรแถวนั้นนะคะ ภาคใต้ไม่ค่อยเห็นค่ะ ดูได้ถึง 18 นาฬิกานะคะ วันที่ 11 เวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 27 ค่ะ ส่วนใหญ่จะไปเห็นแถวภาคตะวันออกทุกจังหวัดนะคะ มีหนักที่จังหวัดตราดค่ะ กับภาคอีสาน อีสานเกือบทุกจังหวัดค่ะ แต่เห็นเป็นฟ้าจางๆนะคะ ภาคเหนือไม่ค่อยเยอะ ภาคกลางไม่ค่อยมีค่ะ 15 16 นาฬิกา ก็ยังคงแนวโน้มว่าจะมีฝนอยู่นะคะ 16 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 27 ภาคใต้ เห็นแถวฝั่งอ่าวไทยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ภาคตะวันออกทุกจังหวัดมีสีเหลืองที่จังหวัดตราดนะคะ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ภาคอีสานทุกจังหวัดค่ะ ภาคกลางก็มองไกลๆเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ภาคเหนือ ส่วนภาคเหนือตอนบนไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ อย่างแม่ฮ่องสอนตอนบน เชียงใหม่ตอนบน น่านตอนบนไม่ค่อยจะเห็นสีชัดค่ะ ก็สุดแค่ 18 นาฬิกานะคะ ดูได้แค่นี้ค่ะ ยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ดูกันสนุกๆนะคะ เป็นข้อมูลล่วงหน้าค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็ยังคงมีฝนอยู่บ้างนะคะ ถึงบางวันจะไม่ค่อยเยอะค่ะ ส่วนปักหมุดสถานที่นะคะ ปักหมุดสถานที่ค่ะ 1 สถานที่จะมี 2 ภาพนะคะ มีภาพใกล้ก่อนแล้วก็ภาพไกลค่ะ ให้สังเกตจุดที่เป็นวงกลมสีขาวๆนะคะ นั่นคือตำแหน่งแล้วก็สังเกตว่าอยู่ใกล้กับคำว่าอะไรนะคะ ต้องจำตำแหน่งกันเองนะคะ ภาพใกล้สถานที่แรกคือบ้านเขวาน้อยของจังหวัดมหาสารคามค่ะ อยู่ช่วงกลางๆของจังหวัดมหาสารคามนะคะ อยู่เหนือคำว่าพยัคฆภูมิพิสัยขึ้นไปเยอะเลยค่ะ อยู่หลังคำว่าบ้านไผ่นะคะ อยู่หน้าคำว่าร้อยเอ็ดค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้นะคะบ่ายวันที่
ช่วง
18 ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 19 นะคะ ไม่มีฝนค่ะ ส่วนภาพไกลเขวาน้อยอยู่ใต้คำว่าขอนแก่นตรงนอหนูค่ะ ต่อไปบ้านโนนสูงอุดรธานีค่ะ อุดรธานีภาพใกล้นะคะ อยู่ใต้คำว่าอุดรธานีตรงนอหนูค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศนะคะ บ่ายวันที่ 18 มีโอกาสเกิดฝนตก 3.5 มิลลิเมตร ช่วงบ่ายๆใกล้เย็นนะคะ ส่วนวันศุกร์ยังไม่เห็นนะคะ จนถึงช่วงบ่าย ภาพไกลของบ้านโนนสูง อยู่ระหว่างคำว่าเวียงจันทร์กับขอนแก่นค่ะ ต่อไปบ้านน้ำโท้งหรือว่าที่มีคนแจ้งบ้านท่าขุนรามนะคะ คือใช้ตำแหน่งนี้เลยค่ะ ภาพใกล้อยู่ที่คำว่ากำแพงเพชรนะคะ ใต้คำว่ากำค่ะ ส่วนพยากรณ์อากาศนะคะ บ่ายวันพฤหัสมีโอกาส บ่ายถึงเย็นมีโอกาสเกิดฝนตกเยอะนะคะ 9 มิลลิเมตรเลย หลังจากนั้นนะคะ ไปจนถึงช่วงบ่ายของวันศุกร์ยังไม่เห็นค่าฝนค่ะ ภาพไกลนะคะ ก็อยู่ใต้คำว่าพิษณุโลกไปด้านหน้าค่ะ ท่าขุนรามนะคะ ต่อไปบ้าน ตั้งใจค่ะ ตั้งใจที่สุรินทร์นะคะ แอดมินเทียบตำแหน่งมากับจุดนี้นะคะ ใกล้บ้านเขวาสินรินค่ะ ภาพใกล้อยู่เหนือคำว่าสุรินทร์นะคะ ส่วนพยากรณ์อากาศ จากบ่ายวันพฤหัสถึงบ่ายวันศุกร์นะคะ ถึงเที่ยงวันศุกร์ไม่เห็นค่าฝนค่ะ ภาพไกลบ้านตั้งใจอยู่ท้ายคำว่านครราชสีมาภาษาอังกฤษเลยค่ะ ใครที่อยากให้แจ้งปักหมุดสถานที่บ้างนะคะ ก็แจ้งหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแบบตัวสะกดถูกต้องนะคะ ขอทุกชื่อเลยนะคะ ไว้ที่คอมเมนต์แล้วก็แจ้งด้วยว่าขอปักหมุดสถานที่นะคะ จะได้รู้ว่าต้องการปักหมุดสถานที่ แล้วก็พรุ่งนี้เช้านะคะ ก่อนเที่ยงก็มาเจอกันได้ใหม่นะคะ กับคลิปอัปเดตฝนเป็นแบบรายวันนะคะ คลิปนี้พิเศษให้ยาวๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ยาวๆก็อาจจะมีอีกรอบนึงนะคะ น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนหรือว่าเดือนหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ